โรงเรียนปรีชานุศาสตร์ครับ
โรงเรียนบ้านเมืองอุตสาหกรรมนุเคราะห์ครับ
โรงเรียนพนัสพิทยาคารค่ะ
ชลบุรี
อ่อนนุชค่ะ
มาเก็บขยะค่ะ
มาเก็บขยะกันครับ
คัดแยกขยะเก็บขยะครับ
เก็บขยะโครงการของสภากาชาด
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ครับ เออเคยทำมาแล้วบ้างครับ
รู้สึกดีที่ได้เก็บขยะค่ะ เป็นคนดีค่ะ เป็นจิตอาสา
เป็นประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ
มาทำความดีให้กับชุมชนค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ได้เป็นประโยชน์กับสังคมนะธรรมชาติมันสะอาดขึ้นน่ามาเที่ยวมากขึ้นครับ
ได้ถือว่าเป็นการช่วยฟื้นฟูชายหาดส่วนตัวพวกเราก็ชอบที่นี่ครับก็อยากให้มันดูดี
ส่วนใหญ่ก็จะมียางหนังยางแล้วก็ขยะพลาสติก
ยางรัดแกง
แก้วค่ะ พลาสติก โฟมค่ะ
บุหรี่เต็มเลยครับ
พลาสติกช้อนฝา
ฝาขวดน้ำครับพลาสติกฝาเบียร์ฝาโซดาหนังยางเจอมากเป็นพิเศษในวันนี้คือบุหรี่ครับ
ว่าร่วมทำกิจกรรมกันเยอะๆนะคะมาเป็นคนดีของสังคมกันค่ะ